สวัสดีค่ะ ลูกอึ่งสกาวเดินอิ่มชา นักศึกษาชั้นปีที่ 4 โปรแกรมวิชาการจัดการทั่วไป คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ลำปางปี 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกปัดค่ะ นางสาวกิติยาพรอินใต้ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 โปรแกรมการท่องเที่ยวและการโรงแรม คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสแกรนด์กำแพงเพชรปี 2020 แล้วก็เป็นผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 100 คนสุดท้ายค่ะ
การได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ จากเด็กบ้านนอกนะคะ ตัวดำๆคนหนึ่งได้รับการคัดเลือกเข้ามาประกวดเวทีต่างๆนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสในเวทีมิสแกรนด์ลำปางค่ะ ช่วยให้เราเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพตัวเองในหลาย ๆ ด้าน การประกวดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนอยากจะประกวดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบโชว์ศักยภาพของตัวเอง และอีกที่สำคัญเนี่ยก็คือการที่เราได้มาอยู่บนจุดสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเป็นตัวอย่างที่เผยแพร่สิ่งดีๆ ให้กับบุคคลทั่วไปและเหมือนเป็นไอดอลให้กับน้องๆได้ด้วยค่ะ
และสำหรับลูกปัดนะคะ แรงบันดาลใจที่เข้าประกวดนะคะ ก็คือผู้หญิงหลาย ๆ คนก็มีความฝัน ลูกปัดก็มีความฝัน แล้วก็หลาย ๆ คนก็มองว่าความฝันของลูกปัดเนี่ยไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีผิว เรื่องบุคลิก รูปลักษณ์ภายนอกของลูกปัด ลูกปัดก็เก็บคำเหล่านั้นนะคะ เป็นแรงบันดาลใจและผลักดันให้ลูกปัดเนี่ยลงเข้าประกวดในเวทีต่างๆ เพื่อพิสูจน์ตัวเองและให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าเราจะมีรูปลักษณะไหน สีผิวอะไรเราก็สามารถทำตามความฝันและทำในสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำได้ค่ะ
ก็จะเป็นการสมัครผ่านทางออนไลน์ค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นมีโควิดนะคะ ก็เมื่อเราได้รับการคัดเลือกเป็น 10 คนสุดท้ายมิสแกรนด์ลำปาง แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านค่ะ การพูดหรือแม้แต่การวางตัวการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับตัวเองก็สำคัญค่ะ แล้วก็ในการประกวดจะประกอบด้วย 3 รอบค่ะ ก็จะเป็นชุดพื้นเมือง ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามวัดทัศนคติของตัวเองนะคะ เมื่อได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ลำปางแล้วนะคะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เดินแบบไหนถึงจะสวย เดินชุดไหนถึงจะสวย แล้วก็จะเป็นเรื่องการพูด การฝึกฝนความสามารถพิเศษนะคะ จากมีอยู่แล้วเนี่ยให้พัฒนาให้สูงยิ่งขึ้น เพื่อให้ได้เปรียบในการแข่งขัน หากเรามีความสามารถพิเศษเยอะ ก็จะเป็นจุดสนใจ หรือเป็นจุดดึงดูดให้คณะกรรมการหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยมองเห็นและเล็งเห็นในศักยภาพตัวของเราค่ะ ใครบอกว่านางงามสบายคะไม่จริงเลยค่ะ นางงามนะคะก็ต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากค่ะ ในการทำกิจกรรมของกองเนี่ยก็ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น adventure ตากแดด ตากฝน ตากลม คือเราทำกันมาหมดค่ะ แล้วก็จะมีการที่เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาทำให้ตัวลูกอึ่งเองเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ ด้านที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ การทำงานร่วมกับคนอื่น การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นในสังคม การทำงานเป็นทีม การร่วมมือกันในทีมการประสานงาน ดังนั้นลูกอึ่งก็ใช้ประสบการณ์ตรงนี้แหละค่ะมาพัฒนาให้ตัวเองทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีในการเรียนแล้วก็ในการทำงานในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะประสบการณ์ที่เข้ามาประกวดนะคะ เวทีแรกก็คือ Miss Grand กำแพงเพชรนะคะ เปิดรับสมัครในช่วงโควิดนะคะ แล้วก็มีการสมัครลงทางออนไลน์ แล้วช่วงนั้นเนี่ยลูกปัดก็ได้ลดน้ำหนักจาก 63 เหลือ 51 ก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วหุ่นพร้อมแล้วก็เลยลงเข้าประกวด Miss Grand กำแพงเพชรค่ะ ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Miss Grand กำแพงเพชรปี 2020 ค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะไปต่อในการประกวดเวทีต่างๆ ลูกปัดก็เลยลงสมัครเวที Miss Universe Thailand ปี 2020 นั่นเองค่ะ โดยการที่สมัครทางออนไลน์ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Real You Real Universe ในตัวของเรา ก็ทำให้กรรมการเนี่ยคัดเลือกจาก 300 กว่าคนทั่วประเทศเหลือเพียง 100 คน แล้วลูกปัดก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้ว ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เข้าไปจอยในเวที Miss Universe Thailand ค่ะ แล้วก็ 2 เวทีนี้ก็ยังให้อะไรมากมายกับตัวลูกปัดอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวลูกอึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ ก็อยากตั้งใจจะเรียนให้จบก่อนนะคะ ก็หวังไว้ว่าอยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ เมื่อศึกษาจบแล้วนะคะ ก็อยากที่จะทำงานตามความฝันของตัวเองก่อน แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่จะเข้าการประกวดอีกนะคะ ลูกอึ่งก็เต็มใจค่ะที่อยากจะไปประกวดอีก ซึ่งการประกวดเนี่ยก็จะเป็น ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสื่อให้ทุกคนเห็นได้ว่าเรามีความสามารถ เรามีศักยภาพ เรามีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราออกมาพูดต่อหน้าสื่อ หรือแม้แต่การพูดต่อบุคคลทั่วไปนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียง หรือว่าเป็นต้นแบบที่ดีให้กับบุคคลอื่นๆ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี และต้องเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติค่ะ
สำหรับตัวลูกปัดนะคะ เป้าหมายที่จะทำต่อไปนะคะ ก็คือการที่เรียนให้จบนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสในการประกวดลูกปัดก็จะลงเข้าประกวดอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการประกวดเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ประกวดแค่ความสวย แต่การประกวดเนี่ยจะเป็นมากกว่าความสวยในเรื่องการตอบคำถามเรื่องบุคลิกภาพ ซึ่งทำให้เราเนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตในสังคมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องการไปสมัครงานก็ทำให้เราเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นการที่มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งสามารถทำให้การรับเข้าทำงานเนี่ยง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็เปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ จากธรรมดาเนี่ยก็คือไปไหนมาไหนคนก็จะเรียกชื่อเล่นนะคะ ก็ต่อไปเนี่ยก็คือเรียกเป็นมิสแกรนด์มิสแกรนด์อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความเขินอายเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าก็น้อมรับได้ดีค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันก็อาจจะมีการที่มีบุคคลอื่นที่รู้จักเรามากขึ้น ฉะนั้นการวางตัวในสังคมเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ หากเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วค่ะ การที่เราวางตัวเนี่ยเราควรจะวางตัวให้ดีและเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ หรือว่าบุคคลเนี่ยที่เห็นว่าเราเป็นต้นแบบหรือว่าอยากทำตามแบบเรา ให้เขาเนี่ยได้ทำตามแบบเราในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นตัวหนูเองหรือว่าจะเป็นน้องน้องๆที่สนใจในตัวหนูเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับลูกปัดนะคะ การใช้ชีวิตก็ต้องจำกัดเวลาหรือการที่เราจะต้องมีเวลาในการพัฒนาตัวเอง แบ่งเวลาในการเรียน แบ่งเวลาในการออกกำลังกายในการคุมอาหาร หรือทำสิ่งต่างๆ เพราะว่าพอเราเริ่มประกวด มีคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้น คนก็จะสนใจในตัวเรามากขึ้น นั่นนะคะเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเราเหมือนเป็นต้นแบบให้กับคนหลาย ๆ คนในการที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเองหรือสนใจที่ในแบบเรา เขาก็จะมีความคิดแล้วว่าเรา อยากมีการพัฒนาตัวเอง อยากเป็นพัฒนาให้ได้อย่างลูกปัดนะ หรือพัฒนาให้ได้อย่างอึ่ง ก็ทำให้เขาเนี่ยสนใจแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้น นั่นคือ เหมือนเราเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนหลาย ๆ คนได้ค่ะ
น้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจที่จะเข้าสู่วงการนางงามนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องมีความมั่นใจในตัวเองเยอะๆ เรื่องบุคลิกภาพเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะ หากเรามีบุคลิกภาพที่ดี เราก็จะเป็นจุดโดดเด่นมากกว่าบุคคลที่ไม่มีการพัฒนาหรือว่าไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนนะคะ ก็อยากให้เตรียมตัวมาเยอะๆ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเหมือนเรา มีเราคนเดียวเท่านั้นค่ะที่เป็นตัวเราเองค่ะ
สำหรับลูกปัดนะคะ ก็อยากฝากน้องๆนะคะที่สนใจในการประกวดหรืออยากทำอย่างอื่น ก็อยากให้ทุกคนนะคะโฟกัสที่ในตัวเราว่าเราชอบทำอะไร ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะมองว่าคุณไม่เหมาะสม หรือคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณต้องเชื่อในตัวเองค่ะ แล้วทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เราได้ลองทำแล้วเราอาจจะให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะประสบความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอน ซึ่งอยาก I would like to tell you guys, even you are thin, tall, dark skin, tan skin, or whatever, you can perfect the way that you are. Just believe yourself and do what you want and do it.
ค่ะ